ของขวัญจากพี่ณเดชน์ได้ยังคะ
ทำไมตกใจฮะ
ของขวัญจากพี่ณเดชน์นะคะ อ่า ปีนี้นะทุกคนส่งการ์ดมาค่ะ เป็นแบบว่าแบบแบบอวยพรทาง การเขียน อืม
พี่ณเดชน์ส่งการ์ดมาให้
เหมือนเหมือนเป็นแบบว่ารวมกันมาค่ะ อืม
ไม่แล้วเฉพาะของพี่ณเดชน์ที่เขาบอกว่าเขากำลังเล็งๆจะให้ยาย่าอยู่เนี่ยเขาให้ยัง
เออ
ไม่มี
ทวงเลยอะทวงเลยทวงเลยลูกทวงเลย
เดี๋ยวหนูไปทวงค่ะเดี๋ยวหนูไปทวงอีกรอบว่าของขวัญย่าอยู่ไหนอย่างงี้
อ่าเขาเขาเขาไม่ได้บอกครับว่าเตรียมไปให้หรือจะมีให้ทีหลังอย่างนี้
หนูว่าเขาก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
จริงแอบลุ้นอยากได้ไหมคะยาย่ายาว่า
ไม่
อาจจะมีอะไรอย่างนี้
ไม่น่าจะมีแล้วค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่อยากได้อะไรด้วย
ว่าเขาจะแอบเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าหลังจากนี้
ไม่น่าจะค่ะ
ไม่แอบแบบนอยนิดนึงไหมว่าเมื่อไหร่ได้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมีนอย
ไม่ไม่ค่ะหนูไม่ได้ไม่ได้หวังว่าจะได้ของขวัญจากเพื่อนๆอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเออแค่ได้เจอกันก็ดีใจแล้วค่ะ
เนี่ยเพื่อนเพื่อนรวมกันเขียนการ์ดมาให้หรือว่าไง
ใช่ก็เหมือนทุกปีค่ะก็แบบอวยพรแบบให้ Happy birthday อะไรอย่างงี้
นอกจากของขวัญที่เออของขวัญที่ซื้อให้ตัวเอง
พี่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 ณเดชน์เขียนว่าอะไรฮะ
Happy birthday ค่ะย่า
แค่นั้นเลย
อือฮึ
มีอันอื่นด้วยป่ะครับประโยคทิ้งห้อยท้ายมา
ไม่มี
อ๋อ
นอกจากของขวัญพิเศษที่เราซื้อแหวนให้ตัวเองแล้วยังมีคนอื่นให้อะไรไหมคุณแม่คุณพ่อให้อะไรไหมเออ
คุณพ่อไม่ให้นาฬิกาค่ะ
นาฬิกาหรู
นาฬิกาอะไร
นาฬิกาที่เราอยากได้หรือว่า
ร้อยเก้าเก้าป่ะคะ
นาฬิกาที่เราอยากได้หรือว่าไงฮะ
เป็นเป็นนาฬิกาที่สวยมากค่ะ ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีอันหนึงนะคะ
คือยังไงฮะเราเราบอกไว้ว่าอยาก
อันนี้เขาไปแอบซื้อมาให้เรา
แม่ค่ะ พ่อแม่ซื้อให้ค่ะ
อืมก็
ถึงล้านไหมคะแต่ย
หึ
ถึงล้าน
แพงเลยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าแต่ว่าสวยอะค่ะ
แต่มันคือแบรนด์แพงใช่ไหม
อืม
ประดับเพชร วิบวับเลย
ไม่เยอะมากค่ะ
อืมแล้วเป็นไงแล้วตอนคุณพ่อคุณแม่ให้คือให้แบบเซอร์ไพรส์หรือว่าให้เลยทำโอ
ให้ตอนเที่ยงคืนค่ะมาปลุกหนูแล้วบอกว่า Happy birthday แล้วก็ให้เปิดของขวัญตอนนั้นเลย
เออรู้สึกไงบ้างซึ้งไหม
ดีใจค่ะดีใจค่ะมันเป็นแบบว่า มันเป็นความคิดที่ที่สำคัญกว่าไอ้สิ่งของค่ะ ก็แค่แบบมามาปลุกตอนกลางคืนอะไรก็น่ารักมากๆแล้วค่ะ
ระยะค่ะจากวันนี้ไปเดี๋ยวอีกหลายๆวันแล้วจะมีคนจองคิวแบบเซอร์ไพรส์วันเกิดอีกไหมคะแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ หนูทำงานทุกวันค่ะอือหือ
ในกองในกองเซอร์ไพรส์ยัง
มีเลี้ยงวันเกิดอีกไหม
ในในกองยังยังไม่ได้เปิดกล้องเลยค่ะ ก็เลยยังตอนนี้ยังไม่มีกองอือหือ
แล้วจะมีเลี้ยงวันเกิดอีกเมื่อไหร่ครับมีอีกไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีค่ะ ปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ plan อะไรไว้เลย
กับแฟนแฟนแฟนนะคะแฟนคลับ
แฟนแฟนคลับที่ที่แบบว่าคุยกันไว้นะคะ น่าจะแบบว่า อีกหลายเดือนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมแบบว่ารวมแบบไป one activity day อะไรก็เป็น
meeting
meeting ทีเดียวไปเลยค่ะ
plan ไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อาจจะไปทำบุญหรือยังไง
plan ไว้ยังไงที่ไหน
ไปไปค่ายทหารค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปมอบของเหรอ
ไม่ ไม่ค่ะไปไปเล่นกิจกรรมกันค่ะเออปีนี้อย่างเอาแบบลุยๆ
แบบ adventure
ใช่ค่ะเป็น adventure
เมื่อไหร่ฮะช่วงไหน
ยังไม่รู้ค่ะ ยังรอ
คิวเราหรือคิวแฟนคลับฮะ
คิวหนูด้วย คิวหลาย ๆ คนด้วยค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องค่ะ แต่ว่าแต่ว่ายังเคลียร์คิวไม่ได้
ค่ะ
อ่าแล้วพี่พี่
จะชวนพี่ณเดชน์ไปปะคะ
ไม่โอ้ยคนนั้นก็ยุ่งเหมือนกัน
เป็น
แล้วจำกัดคนไหมแบบว่าจำกัดแฟนคลับไหมว่าไปได้กี่คนหรืออะไร
แล้วพี่ณเดชน์ได้แข่ง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยค่ะน่าน่าจะเหมือนทุกปีค่ะประมาณสามร้อย
อันนี้เรียกว่า meeting ไหมคะ
อ๋อแต่
ค่ะ
เรียกว่า meeting ไหมคะ
meeting ใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะเป็น meeting ด้วย รวมยอดทีเดียว
ใครคิดฮะคอนเซปต์นี้
หนูอยากพา เอ่อพี่ๆไป <laughs> ค่ายทหารกัน น่าจะกรี๊ดกร๊าดสนุกกันดีค่ะ
เออจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษไหมคะ
ยังยังไม่ได้ตัดสินใจเลยค่ะ น่าจะอีกสักพักนึงกว่าจะแบบว่าวางแผนกันเป็น detail อือหือ
อ่าแล้ว message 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 ที่ณเดชน์ส่งให้คืนวันเกิดนี่คือคนแรกไหมฮะ
อ่า เกือบเกือบค่ะเกือบเกือบคนแรกใช่ค่ะ
เกือบเกือบคนแรก
คนแรกคือพ่อกับแม่
ใครมาใครมาแซงปาดหน้าคะใครมาแซงปาดหน้าพี่ณเดชน์
อ๋อคนแรก เออใครมาแซงปาดหน้า
พ่อกับแม่ไงค่ะ
อ๋อคนที่สองคือณเดชน์เลย
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ มีครอบครัวที่เมืองที่นอร์เวย์โทรมาก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยพี่ณเดชน์
เขาไม่ใช่ครอบครัวก็ณเดชน์พี่ณเดชน์คนแรกเลยใช่ไหมคะ
ทำไมในพี่ณเดชน์อยู่ใน family
ก็มันมาในกลุ่มอ่ะมันก็แบบทุกคนพร้อมกันนะ
หรือว่าญาญ่ากับนับพี่ณเดชน์อยู่ใน family ไปแล้ว
เป็น family ที่เป็น family ของการทำงานค่ะ
ก็กันไปนะอ่ะ
โอเค
ยาย่ายาย่า
ยาย่าคะล่าสุดมันมีแบบว่าเพจเนี้ยขึ้นมา
อ่าอ่าเออ
ตอนนี้
โอ้ย
อืมแล้วรู้พอเห็นเพิ่งเพิ่งเคยได้เห็นปะคะ
เพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี้ยค่ะ
เห็นแล้วว่า
โอ้ยเป็นเรื่องปกติมากค่ะ ตั้งแต่เราทำงานมาแบบหกปีใช่ไหมคะ มันก็มีคนที่ชอบเราคนที่ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นไม่ไม่เอามาใส่ใจแล้วค่ะ
พอเราเห็นแล้วเราเสียใจไหมคะแบบคนประเภทนี้
อ่าหนูพูดกับตัวเองเสมอค่ะว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อมันเป็นสิทธิบุคคลค่ะ ที่จะชอบหรือไม่ชอบ
อย่างคนพวกนี้นี่เขาแบบเคยไปเมนในไอจีเราไหมคะ
ก็มีบ้างนะคะ มีอยู่แล้วแหละ มีมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่านานๆทีจะโผล่มา
แล้วเราเคยแบบได้ตอบโต้ไปบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยตอบโต้ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ไอ จี มันเป็นแบบว่าพื้นที่ที่ ฟรีมากๆค่ะ ใครจะคิดอะไรจะพูดอะไรก็ตามตามสบายได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไปพูดถึงคนอื่น บุคคลคนอื่นก็อาจจะแบบว่า บล็อกไปเลยตัดปัญหา
อย่างตัวเราคิดไหมคะว่าทำไมคนพวกนี้ถึงแบบตามมาทำเพจพวกนี้ขึ้นมา
ก็เขาคงไม่ชอบจริงๆอะมั้ง
อย่างนี้เราจะแบบ
แต่ก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมฮะไง
ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะไม่คนบนโลกนี้ชอบเรา
มาดูขำๆแล้วกัน
บ้างไม่ชอบเราบ้าง ใช่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรกับคนพวกประเภทนี้ไหมคะ
ไม่ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ ก็มันแล้วแต่คนอะว่าจะชอบหรือไม่ชอบอืม
ญาญ่ารู้ข่าวว่าถูกภาพละครต่อ
ไม่ซีเรียสเนาะ
ใช่ค่ะ มีแน่นอนค่ะ มีแน่นอนค่ะคลื่นชีวิต อ่าจะ fitting กันเดือนนี้แล้ว
ก็เคยเล่นมาแล้ว
จริงเหรอคะ
เออ
แต่ว่า
รีเมคอีกครั้งหนึ่ง
ไม่อันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าแต่ว่าที่แน่นอนคือบทบท เปลี่ยนเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วว่าเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ พลิกแบบพลิกหลายตลบมากๆเลยค่ะสำหรับหนู
หนู
คือส่วน
ใช่
ต้องเล่นยังไงบ้างต้องเล่นร้ายแรงหรือว่ายังไงครับ
ตัวญาญ่าอ่านบท
ทุกทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งร้ายทั้งแรงทั้งเอ่อ ทั้งแสบทั้งเผ็ดหมดทุกอย่างในตัวละครตัวนี้เลยค่ะ
ตอนตอนตอนอ่านเรื่องย่ออะไรเงี้ยชอบเลยไหมครับ
โอ้แค่แค่แบบว่าซีนเปิดมาก็แบบ <gasps> เหรอคะก็ น่าจะน่าจะแบบว่าเป็นอะไรที่แปลกไปกว่าปกติค่ะ
เรียกว่าท้าทายเลยใช่ไหมครับเรื่องนี้
ค่ะ
เล่นร้ายแบบนี้ต้องไปเรียน acting เพิ่มเลย
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดร้ายนะคะ แต่เป็นคนที่ตรงไปตรงมามาก ๆ ก็มีไปเรียนกับครูเงาะค่ะ
เรียกว่าท้าทายตัวเองไหมฮะกับบทบาท
โอ้สุดๆเลยค่ะ
มั่นใจ
ก็มั่นใจอยู่ค่ะ
อ่าฝากแฟนๆ
อ่ะฝากแฟนๆ
ได้ค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะสำหรับคลื่นชีวิตค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในตอนที่ยังไม่
หนึ่งในซวงยังไม่ออนแต่ว่าเร็วๆนี้แล้วล่ะ